ชุดนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะตัวเนี้ยเป็นเดทผ้าใหม่สลับนะคะพี่เนื้อผ้าตัวเนี้ยละเอียดมา,มากๆเลยเนะื้อผ้านะคะพี่ลื่นเบาเย็นใส่สบายนะตัวเนี้ยผ้าไม่มีสับในนะคะพี่ตัวนี้จะผ้าไม่ยืดนะไหมสลับอย่างดีเนื้อละเอียดมา,มากๆเลยงานนะคะพี่ของเขาจะเป็นคอกลมแบบนี้นะแล้วก็แขนนะคะพี่ใส่สบายนะตัวเนี้ยพี่ไม่ต้องกลัวนะงานเป็นของสาวอวมนะ พี่รุ่นนี้จะมีกระเป๋าทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกนะผ้าสวยมากๆเลยส่วนด้านหลังนะคะพี่ก็เป็นลายสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ผ้าดีมากๆไหมสลับอย่างดีแล้วก็เนื้อผ้าละเอียดมากๆนะคะพี่รุ่นนี้อกหน้าผ้านะพี่52นิ้วค่ะความยาวชุดอยที่ที่47ดนิ้วนะเป็นฟรีไซส์มีไซส์เดียวค่ะพี่ตัวนี้แนะนําอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยจะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะพี่ตัวนี้เป็นฟิลใส่สบายๆนะพี่ดูทรงนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่รุ่นนี้นะคะพี่ขอให้โปรนะสําหรับคนที่กดติดตามช่องนะคะพี่ตัวเนี้ขอจัดให้แค่สองสามเก้าเท่านั้นเป็นชุดเดทใหม่สลับอย่างดีนะอกหน้าผ้าห้าสิบสองนิ้วความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบเจ็ดนิ้วค่ะพี่ตัวนี้สองสามเก้าเท่านั้นพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลังนะคะพี่เวลาที่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคุณเข้าใจนะคะเราไล่ย,ยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องในที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคุณเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไปตรงหมดตรงนี้ค่ะเวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสอาจารได้สีให้ด้วยพี่จะได้ของพี่ตรงแบบเลยนะสําคัญเดิมจะมารหัสรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวเนี้ตัวนี้ขอเลือกสีเขียวนะมันจะเป็นเขียวออกเขียวมะนาวนะคะพี่แบบนี้นะตัวน,นี้เลือกสีเขียวนะคะพี่อ,อกหน้าผ้านิ้วความยาวชุด4 7นิ้วให้โปรแค่239เท่านั้นสีเขียวนะคะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ําตาลนะคะพี่เป็นน้าตาลเข้มแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้นะคะพี่สีต่อไปถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่ตัวนี้ขอเรียกสีครีมนะคะพี่มันเป็นน้าตาลอ่อนๆออกครีมนะตัวนี้ให้แค่สองสามเก้าอกมาผ้าห้าสิบสองนิ้วความยาวชดสี่สิบเจ็ดนิ้วค่ะพี่สีครีมนะคะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ,พ์ว่าสีน้ําเงินคะ่ะพี่สวยๆแบบนี้เลยให้โปรพิเศษแค่สองสามเก้าทำมาสำหรับคนที่กดติดตามช่องนะ ค่าส่ง29บาทมาเมาใจเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บอกเพิ่มรุ่นเนี้ยเป็นชุดแรับอย่างดีเลยนะคะพี่เนื้อผ้าละเอียดมากๆเลยตัวนี้อกนะผ้า52นิ้วความยาวชุด47นิ้วค่ะพี่2 3 9เท่านั้นถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีน้ำเงินนะคะพี่ตัวนี้พื้นเป็นน้ำเงินนะสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีครีมนะคะพี่เป็นน้ําตาลอ่อนๆออกครีมนะตัวนี้นะคะ และสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ตาตาลนะพี่เป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีเขียวตัวนี้จะออกสีเขียวมะนาวนะสําหรับแม่ค้านะตัวนี้นะคะให้แค่สองสามเก้าเท่านั้นคะ่ะพี่ผ้าดีทรงสวยมากๆเลยเนี่ยผ้าละเอียดมากๆตัวนี้สองสามเก้าเท่านั้นจ้า